สวัสดีตอนเที่ยงของวันพุธที่ 25 ตุลาคม 2566 ค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้ปิ่นอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ สี่แยกตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลวชิระ เลี้ยวขวาไปค่ะ ปิ่นมาจาก สถานีตำรวจท่องเที่ยวนะทุกคนนะ มาถึงสี่แยกเมื่อกี้แล้วก็เลี้ยวขวาตามปิ่นมาค่ะ ปิ่นจะพาทุกคนไปที่ไหนวันนี้ ปิ่นออกเจแล้วใช่ไหม วันนี้ปิ่นก็เลยคิดว่า ไปกินที่ไหนดีนะ กินเจมา1เดือนเต็มค่ะ อาหารมื้อแรกของปิ่นจะไปที่ไหนไปที่ไหนทุกคน มามามาตามปิ่นมาแล้ว มาถึงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย กินเจมานานเกินค่ะทุกคน ร้านแรกปิ่นตัดสินใจไม่ถูกเลย มันมีร้านเยอะแยะไปหมดที่ปิ่นอยากไปนะ แต่ปิ่นตัดสินใจมาร้านนี้ค่ะ เพราะอะไรเอ่ย ปิ่นเช็คแล้วว่าเดือนหน้า เขาจะขึ้นราคาบุฟเฟ่ต์แล้วทุกคน มันใช้คำว่าขึ้นราคาได้ไหมอ่ะ มันเหมือนกับแบบเขาจะกลับไปใช้ราคาเดิมของเขาอ่ะนะ เมื่อก่อนใช่ไหมปิ่นมาครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วก็ทำคลิปไปครั้งหนึ่งอ่ะ บุฟเฟ่มัน 279 ทานได้ 2 ชั่วโมง ไม่มีบวกบวก แต่ว่าเดือนหน้าน่ะ มันจะเป็น 299 แล้วก็บวกกับน้ำ refill อีก 39 ทุกคน ปิ่นก็เลยว่า อีกไม่กี่วันมันจะหมดเดือนแล้วใช่ไหม ตัดสินใจมาร้านนี้ดีกว่าทุกคน ถ้าทุกคนเคยดูคลิปปิ่นอ่ะ คงรู้แล้วแหละว่าปิ่นจะไปไหนใช่ไหม มาค่ะ มาค่ะ ตามมา ตามมา สำหรับวันนี้ปิ่นมากับเพื่อนค่ะ อีก3คนรวมปิ่นเป็น4คน จะเรียกว่าเพื่อนได้ไหม มากับว่าที่คุณแม่ทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะเปิดตัวดีไหม เดี๋ยว แต่ว่ามารถ กันคนละคันค่ะ ปิ่นขับมาคนเดียว แล้วเพื่อนปิ่นอีก3คนขับตามข้างหลังมานี่ค่ะ เมื่อกี้โทรหากิ้งก้างกันแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน เพราะว่าร้านเขาเปิดเที่ยงใช่ไหม ปิ่นกับเพื่อนก็คือนัดกันมาเที่ยงเลยทุกคน ขอเป็นคนแรก เพราะว่าพอเปิดร้านปุ๊บน่ะ ปิ่นขอพุ่งตัวไปทำรีวิวก่อนนะทุกคนนะ ปิ่นคิดถึง ทุกคนเห็นปั๊มคาเทคไหม ไปไปไป เลี้ยวซ้ายเข้าไปค่ะ หลังๆมานี่นะ สำหรับปิ่นน่ะ ปั๊มปตท.ปิ่นจะเข้าไปซื้อของในเซเว่น ปั๊มคาเทค ปิ่นจะเข้ามาทำอะไรทุกคน กินชาบู 2 ปั๊มแล้วนะ ที่ภูเก็ตเนี่ย ที่ปิ่นเข้าปั๊มคาเทคไปกินชาบูอ่ะ แต่ปั๊มนี้มาครั้งที่2แล้วทุกคน มาตามปิ่นมา เลี้ยวขวาทุกคน นู่นไง นู่นไง รถว่างพอดี ปิ่นขอจอดหน้าร้านเลยแล้วกันทุกคน เดี๋ยวขอจองที่กันนะ จอดหน้าร้านเลย ทุกคนเห็นยัง OSCAR SHABU PHUKET ทุกคน ปื๊ด ตุ้ง จอดหน้าร้านเลย ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงมื้อแรกหลังจากที่ปิ่นออกเจทุกคน ปิ่นกินเจมา1เดือน โอ้ย ตัวผอมแห้งแรงน้อยไม่มีแรงเลย วันนี้เป็นมื้อแรกที่ปิ่นจะ กินเนื้อกินหมู3ชั้น จัดมาจัดมา เพื่อนยังไม่มา เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เพื่อนขับรถช้าหรือติดไฟแดงก็ไม่รู้ทุกคนนี่บรรยากาศค่ะ เราจอดรถกันหน้าร้านเลย ทุกคนดูดิ มีที่จอดรถสะดวกสบายไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย ปกติปิ่นชอบแว้นมอเตอร์ไซค์นะ วันนี้ปิ่นโอ้ มีที่จอดรถขับรถยนต์มาเลย ทุกคนมาแล้วมาแล้วเร็วๆ ทุกคนยังไม่มีใคร ปิ่นขอไปดูก่อนว่ามาอุ๊ย ปิ่นเห็นอันนี้ค่ะ คราวก่อนนู้นปิ่นมาไม่มี เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นที่ของป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นย้ายมาอยู่ตรงนี้ทุกคน แล้วก็ของทอด ทำไมกลิ่นมันหอมอย่างเงี้ย ขอเปิดดูหน่อยค่ะ กลิ่นมันหอมมากเลยทุกคน โอ้โห สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวต้องมาชิมสักชิ้นสองชิ้นแล้วแหละ กลิ่นมันแบบหอมเห็นไหม ปิ่นเข้าร้านคนแรกเลยอ่ะ น้ำจ้งน้ำจิ้ม เอ๊ะ น้ำจิ้มมี3 คราวก่อนปิ่นมานี่มี2หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนนะ ป่ะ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 เร็วๆ เห็นมีคนตามหลังปิ่นมาแล้วนะ เมื่อกี้ปิ่นเป็นคนแรกอยู่ดีๆทุกคน โอเค โอเค เหมือนมีคนเข้ามาในร้านแล้วแหละ ไปไปไปอ่ะ บรรยากาศน้ำเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมไหม โอ้โห ทุกคน คลังแสงของปีโป้ <laughs> แล้วปิ่นจะบอกว่าครั้งนี้ไม่มีไอติมฟรีแล้วนะ คราวก่อนที่ปิ่นมา มีไอติมด้วยใช่ไหม แต่ให้กินได้คนละแค่1ลูกค่ะ มาคราวนี้ไม่มีไอติมฟรี ถ้าจะกินไอติมอ่ะถ้วยละ15บาท นี่ไง ปิ่นขอหักคะแนนไง เพราะว่าปิ่นเป็นคนชอบกินไอติมอ่ะทุกคน ถ้าร้านชาบูมันไม่มีไอติมนะ เดี๋ยวปิ่นแวะเซเว่นหรือร้านไอติมแน่นอนอ่ะ ถ้าเรากินชาบู ไม่ใช่เราสิ เฉพาะปิ่น ถ้ากินชาบูแล้วไม่ตามด้วยไอติมปิ่นรู้สึกว่ามันปิดจ็อบไม่ได้อ่ะทุกคน ทุกคนมาดูนี่คราวก่อนอ่ะ คลิปก่อนที่ปิ่นมา ปิ่นไม่ได้หยิบถาดใหญ่ใช่ไหม ปิ่นหยิบแต่ถาดกลางถาดเล็กอ่ะ มาวันนี้ปิ่นจะไม่แตะต้องถาดกลางนะนี่นะ นี่ถาดกลางนี่ถาดเล็ก ปิ่นจะไม่แตะต้องเลย ปิ่นจะหยิบแต่ถาดใหญ่ทุกคน ปิ่นตั้งใจมาแต่บ้านเลย อุ้ยตายแล้วตายแล้ว ทุกคนดูดิ หมูสามชั้น สันคอหมู โอ้โห ถาดเล็กๆไม่สน ถาดเล็กๆไม่สน ปิ่นจะเอาถาดใหญ่ ทุกคนดูดิ ดูดิ เราหยิบเองนะ ไม่อั้น ในเวลา2ชั่วโมง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปิ่นให้ดูตรงนี้นะ หยิบเองได้หมดเลย ทุกคนหยิบไม่อั้น กินไปเลย 2ชั่วโมง กินได้เท่าไหร่กินไปเลย แต่อย่าให้เหลือนะ เหลือเขาปรับนะ จะบอกให้ ปรับเสร็จแล้วเขาก็ให้เรากลับบ้านนะ ใส่ถุงอ่ะ แต่สำหรับปิ่นไม่เกิดขึ้นแน่นอน ต้องจัดให้หมดทุกคน ผักตรงนี้ปิ่นก็ไม่สน อันนี้ปิ่นก็ไม่ค่อยกินค่ะ ปลาหมึกก็น่าจะชิมสักเล็กน้อย ของเส้นกุ้งค่ะ กุ้ง แล้วก็กุ้งดองทุกคน อันนี้กินไหมปิ่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะอันนี้ผ่านอันนี้ผ่านโอ้กุ้งเทียมไหมเขาเรียกอันนี้อันนี้ก็ผ่านเมนูเส้นวุ้นเส้นนี้ก็ผ่านปิ่นไม่กินปิ่นไม่สนไปค่ะเสร็จแล้วไปดูก่อนที่โต๊ะนี่ค่ะมากัน4คนใช่ไหมแต่ว่าได้ขอเขาอะค่ะเป็น2หม้อเพราะว่าหม้อเนี้ยของเพื่อนปิ่นอะเขาไม่กินเนื้อนี่ค่ะ2คนไม่กินเนื้อแล้วคราวนี้ปิ่นกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอะกินเนื้อก็เลยมาอีกหม้อนึงทุกคนเห็นไหมเพื่อนปิ่นตักกันหมดแล้วตักกันหมดแล้วทุกคนปิ่นจะบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะกินหม่าล่านะ เพิ่มอีก50บาทแต่ว่าพวกปิ่นไม่กินกันค่ะทุกคนอันนี้ของปิ่นมาแล้วของปิ่นมาแล้ว เอาแล้วทุกคนกุ้งดองพูนพูนกับ3ถาดใหญ่ปิ่นคนเดียวเห็นไหมแยกกันเลยเนี่ยโอ้โห ไปส่องของเพื่อนก่อนทำไมเขามีแต่ผักอ่ะ ทำไมเขากินผักกันนะ เขาชอบผักเหรอแต่ปิ่นไม่เอาทุกคน3ถาดของปิ่นเมื่อกี้นะทุกคนดูผลงานค่ะ3ถาดปิ่นใส่ทีเดียวไป3ถาดเลยทุกคนดูดิโอ้โห ทีเดียว3ถาดแล้วปิ่นจะบอกว่าตอนต้นคลิปอ่ะปิ่นบอกว่าปิ่นมากับว่าที่คุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมปรากฏยังไง3ถาดพลึบ ว่าที่คุณแม่ปิ่นบอกว่าปิ่นเอ้ยไม่เอาละไม่เอาปิ่นมาเป็นลูกสะใภ้ละเลี้ยงไม่ไหว <laughs> ตายแล้วปิ่นมาสอบตกกับถาด3ถาดนี่เหรอทุกคนโอ้โหไม่เป็นไรช่างมันเรื่องอื่นช่างมันเอาเรื่องกินไว้ก่อนทุกคนขำๆนะทุกคนขำๆอุ้ยตายแล้วทุกคนตายแล้วสุดยอดสุดยอดยกที่2ของปิ่นมีตรงนี้ค่ะมาอีกเพิ่มอีก1ถาดใหญ่ๆเป็น4ถาดแล้วนะทุกคน4ถาดแล้วแล้วก็เซตปลาหมึกปูอัดอะไรอย่างเงี้ยระหว่างรอนี่ไปกินของทอดสักเล็กน้อยทุกคนมายก2ของปิ่นนี่ไงนี่ไง อุ้ยตายแล้วถาดใหญ่ถาดที่3ของปิ่นกับปลาหมึกทุกคนไม่สนอะไรแล้วโหวันนี้ไม่ได้คลิปลุกคลิปเลยนะกินอย่างแบบ หิวหวยไหมทุกคนปิ่นกินเจ1เดือนอะปิ่นไม่ได้กินอันนี้เลยอะโอ้ทุกคนแต่มีความรู้สึกว่าท้องปิ่นบอกว่าไม่ไหวแล้วมันเหมือนแบบมันไม่เคยเจอแต่ยกที่3ก็มา ยกที่3ก็มาขอหน่อยขอหน่อยขอหอยค่ะแล้วก็มันน่าจะยังไม่ชินอะเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราไปกินเจสัก1เดือนอะพอมื้อนี้มื้อแรกมันไม่ไหวทุกคนตามด้วยผลไม้แล้วก็ปิ่นเพิ่งเห็นป้ายค่ะน้ำจิ้มงายำสาหร่ายสาหร่ายวากาเมะไข่ไก่อยากได้อะอย่างละ10บาทนะนี่ไงไอติมถ้วยละ15ไม่กินก็ได้มากินตัวนี้แต่มันก็ไม่สุดเดี๋ยวปิ่นแวะเซเว่นแน่นอนขากลับนะต้องกินต้องกินยังไงปิ่นก็ต้องมีไอติมทุกคนอันนี้มันแทนไอติมไม่ได้แต่ก็จัดมาชุดใหญ่เลยอ่ะ นี่แหละวันนี้ปิ่นได้แค่นี้จริงๆทุกคน4ถาดใหญ่อ้อ รู้สึกปิ่นจะมีเนื้อถาดกลางอีกอันนึง ปิ่นลืมถ่ายใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่เห็น แสดงว่าได้มาเสร็จลงหม้อเลยไม่ได้ถ่ายทุกคน แสดงว่าวันนี้ปิ่นกิน 4 ถาดใหญ่กับ 1 ถาดกลางค่ะมา ทุกคนมาดูเช็คบิลค่ะ มา 4 คนคนละ 279 บาท ไม่มีบวกบวกใดๆทั้งสิ้น แล้วที่ปิ่นบอกว่าเดือนหน้าเขาจะขึ้นราคาใช่ไหม เขาให้คูปองกันเนี่ยค่ะมา 4 ใบ ฟรีน้ำ refill 1 ครั้ง 39 บาท